สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ วันนี้เราจะมาดูหุ้นที่ เก็งกำไรในช่วงก่อนที่ตลาดจะเปิดกันในวันนี้นะครับ เราก็จะเข้าไปดูนะครับ ก็สามารถสแกนได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการเข้ามาในเมนูนี้แล้วก็ ไปดูค่าที่ สแกนนะครับ ก็คือ จะต้องเป็นค่าที่ ทำกำไรหรือเก็งกำไรในขาขึ้นนะครับ โดยนะครับ อันนี้เราใช้แค่ราคาจาก ศูนย์จุดสอง ถึง สามสิบสี่ บาทนะครับ ราคาช่วงระยะนี้หรือจะเอาเอาหนึ่งบาทขึ้นไปแล้วกันนะครับ เอาหนึ่งบาทขึ้นไปนะครับ มันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ มันก็อยู่ที่ ความสมัครใจความชอบในการเล่นนะครับ เราก็กดสแกน ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ แต่เราจะดูประมาณ ห้า ตัวเป็นตัวอย่างนะครับ ท่านก็ลองศึกษาดูนะครับ จากตรงนี้นะครับเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับสำหรับตัวตัวอะไรนะฮะตัวราชราชธานีนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เข้ามาในจังหวะขาขึ้นนี้เยอะนะครับ หมายความว่าเราก็ดูมาเรื่อยๆนะครับ ราคาก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราดูตั้งแต่ราคาที่อยู่ตรงกลางของ linear regression ตอนนี้ก็คือขึ้นมายื่นสูงสุดแล้วก็ย่อลงมานะครับ ตอนนี้ก็จะมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ เนื่องจากว่าสัญญาณมันเป็นแท่งเทียน สีเขียวอยู่นะครับ เราก็เลือกข้างขาขึ้น คือเขาเลือกข้าง ยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ก็คือเป็นโอกาสอันดีที่ ยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ก็คือเส้นตรงกลางตรงนี้นะครับ ถ้าเหนือขึ้นไปราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ชนกรอบสูงสุดของ linear regression ตรงนี้คือกรอบ linear regression นะครับ สีเขียวสีแดงใหญ่ๆนี่นะครับ นี่คือกรอบ linear regression นะครับ ตัวกรอบนี้จะบอกอะไรครับ จะบอกว่าราคาสูงสุดจะไปที่เท่าไหร่ ราคาต่ำสุดจะมาที่เท่าไหร่ เพื่ออะไรครับ เพื่อบอกว่าราคามันจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ คือกรอบอขออนุญาตอธิบาย หรือฟื้นความความความเข้าใจกันหน่อยหนึ่งนะครับว่า ในการที่ราคาจะขึ้นลงหรือเคลื่อนที่เนี่ยนะครับ เมื่อราคานะครับ ราคาเทียบกับเวลานะครับ เวลาเวลาราคานะครับคือ price กับ times นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ ของ Bollinger Band ก่อนนะครับ มันจะอยู่ในกรอบ Bollinger Band และจะอยู่ในกรอบของ Linear Regression นะครับ มันจะอยู่ในกรอบ Bollinger Band แล้วก็อยู่กรอบในของ Linear Regression นะครับ กรอบ Bollinger Band ก็คือกรอบสี่ สาม สามเส้นนี่นะครับสามเส้นของมันนี่นะครับ มันจะขึ้นลงสูงสุดลงต่ำสุดอยู่ในกรอบของ Bollinger Band นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่ออยู่ในกรอบ Bollinger Band เสร็จ แล้วราคามันจะอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ กรอบ linear regression จะเป็นตัวชี้อ่าเป็นตัววัดต่างหาก คือทุกพวกนี้มันจะมีสูตรในการที่จะกำเนิดหรือว่าจะบอกทิศทางของราคา ซึ่งมันเป็น เวลานะครับบวกกันกับ ราคาบวกกันกับ แต่ละวันแต่ละเดือนนะครับ แต่ละแต่ละอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น ค่าของมันนะครับ มันจะคำนวณออกมาให้เสร็จสรรพ เพราะฉะนั้นเราเป็นนักใช้งาน เราเป็นแค่ user เราไม่ต้องไปรู้เรื่องอะไรมากมาย ขอให้รู้ว่ากรอบ linear regression ใช้งานยังไง กรอบ Bollinger Band ใช้งานยังไง นี่คือเป้าหมายนะครับ แล้วก็เราก็ทราบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้จังหวะนี้เราก็ต้องมาดูว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็นไปตามกรอบ หรือว่ามันจะหลุดกรอบหรือมันจะอะไรอย่างในกรอบนะว่าสุดท้ายแล้ว เราก็เก็งกำไรได้จากการเคลื่อนที่ของมันคือกรอบ linear regression สูงสุดมันจะไปที่ ราคาที่ราคา สามสิบเอ็ด บาทนะครับ ในราชธานีเนี่ยจากปัจจุบันราคาอยู่ ยี่สิบเก้า บาทนี่นะครับ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย มันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ จะไปชนกรอบสูงสุด และสุดท้ายจะลงมา เราก็กลับขึ้นไปสูงสุดที่ สามสิบเอ็ด บาท จะเป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้านักทุนก็ ควรที่จะพิจารณาแล้วก็ ดูจังหวะให้ ให้เป็นไปตามนี้นะครับ นี่คือจังหวะที่เรานำมาอธิบายให้ท่านนักลงทุนได้เข้าใจกันก่อนนะครับ ก็คือ บางท่านก็ติดตามคลิป ในช anel นี้มาก็จะเข้าใจนะครับ แต่ว่าท่านที่ยังไม่เข้าใจก็คือท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ ให้เข้าใจตรงกันเป็นไปตามนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับราคาที่จะพุ่งขึ้นต่อเนื่องมันจะต้องมีอะไรบ้างครับ จะต้องมี volume นะครับ ปรากฏว่า volume เมื่อวานตัวนี้ไม่ค่อยเข้านะครับว่าเมื่อวาน volume ไม่ค่อยเข้า ราคาก็เลย ร่วงลงมานะครับ มี volume เพียง สองจุดสามหก million อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ แต่ว่าวันนี้มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ เพราะนั้น มีโอกาสอันดีที่ราคาจะตวัดกลับขึ้นไปนะครับ สาเหตุที่เขาลงเพราะเขาลงตามเซตนะครับ เซตเมื่อวานนี้นะครับ เซตเมื่อวานก็คือราคาย่อลงมานะครับ ดูเซตนะครับ เห็นไหมครับว่าเซตติดลบนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็เลยทำให้ราคาไม่พุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ โอกาสของเซตมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ ดูจากตรงนี้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เซตมาเจอขอบกรอบด้านล่างของ Bollinger Band เขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ หรืออาจจะลงต่อก็ได้นะครับ เพราะว่าเขายังไม่ถึงเส้นสองร้อยวันตรงนี้นะครับ ก็คือมีเส้นสองร้อยวันรอเด้งตรงนี้ขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็มันก็ดูได้หลายอย่าง แต่ว่า โดยหลักการแล้วเขาจะมาชนที่กรอบด้านล่างแล้วก็จะเด้งขึ้นไปของสลับเซตนะครับ ก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ในจังหวะนี้ราชธานีก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ มาดูตัวที่ สอง ของ ที่จะเก็งกำไรนะครับ ตัวนี้มีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไปนะครับสำหรับ RCL นะครับ RCL จังหวะที่จะทำกำไรจากราคาปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ ราคาแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับ จะมีโอกาสขึ้นไปสูงสุด หรือจะทำกำไรขึ้นไปสูงสุดที่กรอบ linear regression สูงสุดก็คือที่ ยี่สิบแปด บาท ยี่สิบเก้า สตางค์นั่นเองนะครับ มีโอกาสขึ้นไปนะครับ ภายในจังหวะเวลานี้คือ สอง อาทิตย์หรือ หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นมันจะมีอาการ เอ็กซ์ ดี ก่อนนะครับ นั่นหมายความว่า ราคาจะพุ่งก่อนที่จะ เอ็กซ์ ดี นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ เข้าใจว่าวันศุกร์หรืออาทิตย์หน้าหรือวันจันทร์นะครับ ราคาจะมีการ เอ็กซ์ ดี เมื่อ เอ็กซ์ ดี ราคาต้องย่อตัว เมื่อก่อนราคาที่จะย่อตัวนะครับ เพราะว่า เอ็กซ์ ดี มีบางท่านที่ไม่ต้องการที่จะ จ่ายภาษีก็ไม่ต้องการที่จะซื้อ เอ็กซ์ ดี นะครับ ก็คือพอถึงวัน เอ็กซ์ ดี ก็คือวันที่มี เอ็กซ์ ดี ก็จะทำการขายก็เลยทำให้ราคาจะตกลงมา เพราะนั้น ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ราคาก็อาจจะย่อลงมาอย่างชัดเจนอย่างยุ อย่างแน่นอนนะครับ เพราะนั้น ท่านที่เก็งกำไรตัวนี้ก็รอให้ราคาไปถึงวันที่ เอ็กซ์ ดี ราคาย่อลงค่อยช้อนซื้อนะครับ อาจจะรอจังหวะนั้นเพราะอะไรครับ อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้นไป เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไป แล้วก็ แต่ว่า volume เริ่มทยอยออกนะครับ เพราะว่าใกล้วัน เอ็กซ์ ดี นั่นเองนะครับ มี volume ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า million ตัวนี้เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าจังหวะของมันจะเป็นอย่างไร เพราะนั้น จังหวะนี้ถ้าเกิดขึ้นราคายังคงขึ้นก็ต้องอทำการ stop loss นะครับ หมายความว่า ถ้าเกิดท่านไม่ต้องการ เอ็กซ์ ดี หรือไม่ต้องการ มีผลผลมีมีการปันผลนะครับ ก็ทำการ cut out หรือ stop loss ไว้ก่อนนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ นี่คือตัวที่สองนะครับ ตัวที่ สาม ถัดมานะครับนั่นก็คือ BLA นะครับ BLA ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็ยังคงมีโอกาสที่จะขึ้นต่อเพราะว่าอะไรครับ volume ทะลักเข้ามานะครับ มี volume ทะลักเข้ามานะครับ volume ทะลักเข้ามาเมื่อวานนี้ที่ หกจุดแปดเก้า million แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Sideway up ขึ้นไปยืนอยู่ที่ หกสิบ จุดนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Sideway ขึ้นไปยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero ถือว่าเป็นจังหวะขา Sideway up ขึ้นไปโดยราคาเริ่มต้นมีโอกาสที่จะไป มีโอกาสแนวรับอยู่ที่ สิบเก้าจุดสามศูนย์ บาทนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสไปที่ ยี่สิบ บาทนะครับ แนวต้านใกล้ๆเราก็จะไปที่แนวต้านสูงสุดของมันคือราคา ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ สำหรับที่จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนี้ เข้าใจว่าจะไปภายใน สาม สอง สาม สอง อาทิตย์เนี้ยถัดไปนะครับ ถ้าเกิดท่านเก็งกำไรในวันนี้ซื้อที่ สิบเก้า บาท ราคาก็จะค่อยๆขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด บาท โดยเทคนิคนะครับ ส่วนมันจะขึ้นไปได้หรือเปล่าก็ต้องให้ระยะเวลาของมันด้วย ก็จับตาดูนะครับสำหรับ BLA นะครับ นี่คือตัวที่สาม มาที่ตัวที่สี่นะครับ นั่นก็คือ ตัว บาบาเลตบาเลต รู้สึกว่าจะอ่านชื่อหุ้นไม่ถูก เพราะว่า ในหุ้นมันมีอยู่ประมาณพันกว่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้จักว่าจะเป็นตัวไหนตัวไหน ก็บอกเรียนตามตรงยอมรับว่าไม่รู้จักหุ้นทุกตัว วันนั้นก็อาจผิดอาจถูกกันไปบ้าง แต่ถ้าอ่านทีละตัวก็จะเป็น B A R E I T นะครับ ต้องขออภัยนะครับที่อ่านหุ้นตัวนี้ไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้อะไรเท่าเท่าไหร่นะครับ ก็ ก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าลุงลุงเล่นหุ้นก็เล่นหุ้นเฉพาะตัวที่ลุงเข้าใจว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้น ตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับ แต่ว่ามันจะเป็นขาขึ้นเพราะว่าอะไรครับ จังหวะของตัว คือเราต้องดูที่หลักการของเราก็คือว่าเราจะดูหุ้นเนี่ยเพื่อ ดูว่ามันเก็งกำไรเป็นจังหวะขาขึ้นและทำกำไรกับเราให้ได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่นๆนะครับ เราสนใจแค่ว่ามันมี volume เข้าหรือเปล่านะครับ มี volume เข้านะครับ แล้วก็มีจังหวะของ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นหรือเปล่า อยู่ที่จังหวะ ห้าสิบ ขึ้นไปหรือเปล่า ตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero หรือเปล่า นี่คือจุดสำคัญ เพราะมันจะทำกำไรและให้เราเล่นกำไร หรือเราเล่นหุ้นเราต้องได้กำไร เพราะฉะนั้นดูแค่นี้ก็เพียงพอนะครับ ไม่ต้องไปสนใจว่าคุณจะเรียกชื่อหุ้นตัวนั้นถูกหุ้นตัวนี้ถูกหรือเปล่า แต่ว่าคือเราต้องเข้าใจแล้วเราก็ต้องอาจจะต้องเรียกถูก เพราะว่าอย่างน้อยจะต้องรู้จักพื้นฐานของหุ้นแต่ละตัว แต่ว่าอันนี้คือการสแกน เพราะนั้นก็อ่าก็ท่านนักทุนก็ควรที่จะ เก็งกำไรสำความสำคัญอยู่ที่การเก็งกำไร ตอนนี้ราคาต่ำสุดอยู่ที่ อ่า เก้าจุดเก้าห้า สตางค์นะครับ แล้วราคาจะไปทดสอบเส้นอ่า ต้านหน้าต้านใกล้สุดอยู่ที่เก้าจุดอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ สิบ บาทจุด สิบจุดศูนย์สาม สตางค์ แล้วก็ทำกำไรสูงสุดไปที่ สิบ สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ เพราะนั้นระยะตรงนี้ระยะตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นจังหวะสำคัญที่จะทำเก็งกำไรมากกว่านะครับ เพราะนั้นทางทุนก็ลองพิจารณาตรงนี้นะครับ อย่าไปสนใจเรื่องอื่น เราก็มาดูง่ายๆว่าเออมันจะทำกำไรให้เรากี่บาทแค่นั้นเอง เพราะนั้นตัวนี้ก็ จาก เก้า บาทเป็น สิบ บาท ก็ หนึ่ง บาทแค่นั้นเองในการเก็งกำไรนะครับ มาที่ตัวถัดมานะครับ นั่นก็คือตัว R T F F F I F นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นกองทุนและตัวนี้สำคัญคือมัน sideway มานานนะครับ หุ้นอะไรก็ตามที่ sideway มานานนี่มันจะพุ่งขึ้นนะครับระยะเวลา สาม เดือน จากตรงนี้ถึงตรงนี้ท่านคิดว่ามัน สาม เดือนหรือยังครับ ถ้ามัน สาม เดือนแล้วมันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ต้องจับตาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ มันสั่งสมพลังมานะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ถ้ามันเป็น สาม เดือนปุ๊บราคาจะพุ่งขึ้นไปทันทีนะครับ จะทำให้มีพลังมี volume เพิ่มขึ้นไป แต่วันนี้เมื่อวานนี้ volume ยังไม่เข้านะครับ แม้ขนาดว่ายังไม่เข้าราคาก็ยังพุ่งขึ้นไป ยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ราคาก็ sideway up ขึ้นไป ราคาจะไปที่สูงสุดของกรอบ linear คือ หกบาทสี่สิบห้า สตางค์ ตอนนี้ราคาที่ หกบาทสิบ สตางค์ มีโอกาสพุ่งขึ้นไป โดยยืนยันการพุ่งขึ้นด้วย อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น ยืนอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ คือตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบสาม จุดนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็กำลังจะยืนเหนือเส้น zero พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้แน่นอนถ้าอยากจะได้กำไรต้องเข้าช้อนหรือเข้าพึงระวังเอาไว้ เพราะว่าราคา หกบาทสิบ สตางค์นี้ แน่นอนว่ายังคงจะต้อง sideway ไปทางด้านข้าง เพราะว่าอะไรครับ ราคาต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดยังไงก็ต้องลงมาต่ำสุดแล้ว ถ้ามัน sideway ไปทางด้านข้างนี่หมายความว่ามันกำลังสะสมพลังที่จะดีดแรงขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ดีดขึ้นไปที่ หกบาทสี่สิบ กว่าสตางค์นี้ก็น่าสนใจนะครับ หกบาทห้าสิบ สตางค์ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะได้กำไรต้องช้อนซื้อตัวนี้เอาไว้นะครับ ต้องเข้าซื้อตัวนี้เอาไว้ก่อน ในตอนนี้ซื้อไว้ที่ หก บาทก็ได้นะครับ แล้วราคาจะค่อยๆ เราต้องจับตาดูว่ามันจะพุ่งขึ้นไปเมื่อไหร่นะครับ ก็น่าสนใจสำหรับตัวนี้เพราะโอกาสจะพุ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับ นี่คือแนวโน้มให้เรามาดูว่าหุ้นจะมีการเข้าเข้าทำกำไรหรือจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้หรือเปล่าในการทำกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้านักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เอาอีกตัวแล้วกันนะครับ ก็คือ WHAUP มันมันสแกนสแกนเจอมาหลายครั้งนะครับ ราคาก็เป็นโอกาสที่กำลังจะพุ่งขึ้นสำหรับ WHAUP แล้วก็ใกล้จะ เอ็กซ์ ดี นะครับ เอ็กซ์ ดี ก็คือแน่นอนอย่างที่บอกไปก็คือถ้าไม่ต้องการจ่ายภาษีหรือไม่ต้องการอะไรมากมายก็คือคือมีมีการเล่นหุ้นสองอย่างก็คือมุ่งเอาการปันผลกับไม่มุ่งเอาการปันผลนะครับ ก็ถึงวัน เอ็กซ์ ดี ราคาก็จะย่อลงมา เพราะฉะนั้น WHAUP ราคาก็จะค่อยๆย่อลงมา แต่ย่อลงมาต่ำสุดคาดว่าราคาจะมาต่ำสุดที่เส้นกรอบ linear ด้านล่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถึงวัน เอ็กซ์ ดี เมื่อไหร่ราคาก็จะก็จะร่วงลงมานะครับ ก็เพราะฉะนั้นท่านนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับวัน ใกล้วัน เอ็กซ์ ดี ก็ไปอาจจะเป็นวันอาทิตย์หน้า เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ราคาอาจจะพุ่งแรงขึ้นไป เพราะว่า ผลการดำเนินงานออกมาได้อย่าง อาจจะทำกำไรให้กับตัว WHAUP ด้วยก็ได้นะครับจาก เอฟ สี่สิบห้า นะครับถ้าเราอยากรู้ก็ไปดูช่อง เอฟ สี่สิบห้า ดูช่อง New นะครับ ช่องข่าว New นะครับในช่อง News นะครับ ตัว New นะครับก็ไปดูนะครับ ตัว New นะครับ New ในเมนู New นะครับในนี้ก็ หรือไปดูใน New ในโค้ดก็ได้นะครับในโค้ด ใน View Code นะครับใน View Code ก็จะรู้ว่า มีโอกาสยังไงนะครับใน View Code ก็จะมี New ให้ดูนะครับก็จะรู้ว่า ตัว WHAUP นี้มีโอกาสมีแนวโน้มอย่างไรนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี นะครับ เนี่ยก็จะเป็นจังหวะให้ดูแล้วก็ดูผลการดำเนินงานว่า มีจังหวะอะไรยังไงนะครับมีผลการดำเนินงานอย่างไรนะครับ เราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านนักทุนครับเพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการที่ ค่อยๆดูแล้วก็เก็งกำไรแต่ละตัวนะครับ ก็จะ ส่งผลให้เรา รู้ก่อนนะครับถ้าเล่นหุ้นถ้าเราจะเข้าหุ้นแต่ละตัวก็ค่อยๆดูจังหวะ ในแนวโน้มไปแต่ละตัวก่อนนะครับ ก็ ที่มามากมายนะครับก็อยากให้ทุกคนนั้น คิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับกว่าหุ้นที่มันจะขึ้นหรือมันจะ พุ่งขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีหลายๆตัวที่เข้ามานะครับแต่ตัวสำคัญที่สุดก็คือวอลลุ่มนะครับอย่าลืมนะครับถ้าวอลลุ่มไม่เข้าราคาหุ้นก็มีพุ่งขึ้นนะครับก็ให้ท่านทุนได้พิจารณาเอาไว้นะครับ ยังไงก็อ่า channel เราก็จะมีแต่สิ่ง มีสิ่งดีๆนะครับมี มีการเข้าใจในแต่ละจุดและแต่ละแต่ละจังหวะนะครับว่าหุ้นจะพุ่งหุ้นจะขึ้นหุ้นจะลงจะอะไรยังไงนี้ มันจะเป็นแนวโน้มอย่างไรให้เราค่อยๆดูกันไปนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะชื่นชอบและติดตาม channel นี้เอาไว้นะครับ เราก็ค่อยๆดูกันไปนะครับพิสูจน์ว่า หุ้นของเราสิ่งที่เราบอกไว้เนี่ยมันมีความสำคัญต่อการวางจะทำกำไรหรือเปล่านะครับความสำคัญของเราอยู่ที่การทำกำไรให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเองนะครับด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ